สวัสดีครับ มาต่อกับ part ที่ 2 นะครับ ของ week ที่ 3 วิชา Com App นะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ เราเตรียมข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลแบบจุดนะครับของกรมอุตุนะครับคราวนี้จะมีอีก layer หนึ่งนะครับ ที่จะมาใช้ในวันนี้นะครับสำหรับเครื่องมือ Vector นะครับ ก็เป็นข้อมูลลุ่มน้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้พระราชกฤษฎีกานะครับ ปี 254 2564 ขออภัยครับ ก็ได้ประกาศแล้วว่าลุ่มน้ำมีทั้งหมด 22 ลุ่มน้ำนะครับ ซึ่งผมได้แนบนะครับ ข้อมูลมาให้นะครับ เป็นโฟลเดอร์นะครับ main sub basin นะครับ ในนั้นก็จะมี shapefile อยู่นะครับ ก็ขอให้เปิดนะครับ เข้ามานะครับ ดังรูปนะครับ ก็คือ add เข้ามา drag mouse เข้ามาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะ add แบบปกติทางช่องทาง layer นะครับ create layer add vector layer นะครับ แล้วก็เลือกข้อมูลนะครับ ในเคสนี้ก็เข้าไปที่ main basin นะครับ ก็เป็น .shp นะครับ กด open ก็ได้เหมือนกันโหลดเข้ามานะครับสองช่องทางนะครับ โอเคนะครับ มีทั้งหมด 22 ลุ่มน้ำนะครับที่เราเล่นกันวันนี้นะครับ ก็ผมจะ edit นะครับ ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาเช็คข้อมูลก่อนนะครับ ก็ basin นะครับ main basin ทั้งหมด 22 ลุ่มน้ำนะครับ โอเค ฟิลเตอร์เรียงแต่ลุ่มน้ำลำดับ 1 จนถึง 22 นะครับ โอเคนะครับ ฟอนต์ไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ผมก็ให้ขึ้นคำอธิบายไว้นะครับ ก็เป็นเลือกเป็นแบบนะครับคำอธิบายไทยนะครับ ใส่ offer ให้หน่อยนะครับ text โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ใส่แจ้งเฉดสีนะครับ categorize นะครับ ของข้อมูลเป็น subbasin classify นะครับ ตามข้อมูลของ basin code นะครับผมมา classify ตรงนี้นะครับ โอเคครับพอใส่สีนะครับ สีค่อนข้างจะเจ็บไปหน่อยผมก็สามารถปรับได้นะครับ ก็ไปที่ซิงเกิลเหมือนเดิมแล้วก็ปรับสีโทนเข้มผมปรับความโปร่งสัก 40 ละกันนะครับ โดยไหลนะครับ แบ่งสีตามโค้ดนะครับทำแล้วกัน random ผม random แล้วกัน classify มันนะครับ ก็เป็นโทนสีที่นุ่มนวลขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมีข้อมูล 22 ลุ่มน้ำนะครับ แบ่งตามสีต่างๆ ดังรูปนะครับ ดังใน QGIS ทางขวามือนะครับ หลังจากนั้นก็เช็คข้อมูลกรมอุตุนะครับ ที่ผมดึงข้อมูลมานะครับ อ๋อ ผมลืมใส่ข้อมูล lat long ถูกไหมครับ อันนี้เราต้องคำนวณโอเคนะครับ ผมจะทบทวนให้ กรณีจะคำนวณข้อมูล lat long นะครับ ขอข้อมูลแบบจุดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับคำนวณทั้ง polygon ก็ได้ line ก็ได้นะครับทีนี้ผมจะเพิ่มข้อมูล lat long เข้าไปที่ Open Attribute Table นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่คำสั่ง Open Field Calculator ครับคือการคำนวณข้อมูลเชิงคอลัมน์ทั้งหมดนะครับ ผมก็จะกำหนดแถวใหม่ field ใหม่นะครับ ให้ชื่อว่า lat นะครับ ข้อมูล latitude เป็นทศนิยมผมตั้งเป็น real นะครับ 4 precision นะครับ แน่นอนก็เราก็ไปที่ geometry นะครับ เนื่องจากข้อมูล latitude ต้องเป็น $y นะครับ ข้อมูลในแนวดิ่ง $y นะครับ return the y coordinate นะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะโชว์ค่าพื้นฐานมา preview มาให้ 19 latitude ที่ 19 โอเค ถูกต้องครับ โอเค คำนวณออกมาแล้วนะครับ ก็ได้แถวมานะครับ ตอนนี้ผมเพิ่มคำนวณอีกนะครับ ก็เป็น longitude นะครับ ใช้คำว่า long โอเค ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้นะครับผมตั้งให้มันเหมือนกัน 4ตำแหน่งนะครับ แน่นอนก็ไปซ้ำที่ geometry นะครับ คราวนี้ก็เลือก $x นะครับ return ค่า x ออกมานะครับ ก็คือค่า x ออกมาก็คือ longitude นะครับ โอเค 99 longitude ที่ 99.97 โอเค ใช่แล้วล่ะ โอเคครับ ก็คุณก็จะได้ข้อมูลแถวใหม่ทั้ง latitude longitude แล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวลองดูเช็คถูกไหมนะครับ single label เริ่มแบบ latitude เห็นไหมครับ ก็จะเรียงจาก latitude น้อยมามากนะครับ แนวดิ่งใช้ latitude นะครับ ตั้งแต่ 6.4 จนถึง 19 นะครับ ลองเช็ค longitude ซ้ายมาขวา 98 จนถึง 105 โอเค งั้นเราก็โชว์เป็นชื่อสถานีนะครับ station name โอเคครับ เลือกไซส์ให้เหมาะสม ผมก็ลองให้มันใหญ่ไป เพราะว่าสารสำคัญอยู่ที่นะครับ แล้วก็ผมลองซ้อน basin ให้แสดงเป็นสีแดงดีกว่าหนังสือจะได้ชัดเจนกว่านะครับ basin ใช้สีแดงโอเค ซ้อนกัน โอเคครับ อันนี้ผมก็มีข้อมูล 2 ชุดแล้วนะครับ ทั้งข้อมูลแบบจุดนะครับ เป็นข้อมูลของกรมอุตุ คราวนี้เราจะมาทำการทดลองแรกแลบแรกนะครับ ก็คือการตัดนะครับ ตัวอย่างผมจะตัดสถานีน้ำฝนนะครับ ของกรมอุตุที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ ที่อยู่ในลุ่มน้ำป่าสัก คำสั่งที่จะใช้นะครับเราจะ select ก็ได้นะครับอย่างที่ผมสอนในคลิปก่อนหน้าแต่จะค่อนข้างเสียเวลา เทคนิคนึงนะครับคือการคลิปมันนะครับเริ่มต้นนะครับเนื่องจากข้อมูลเป็น22ลุ่มน้ำผมลองดึงข้อมูลเฉพาะ ผมก็จะ select นะครับก็ select เฉพาะ ป่าสักนะครับผม extract มันออกมา ขอ save selected feature เป็น ผมขอ browse file ก่อนโอเคผ่านแบบ3ถูกต้อง ป่าสัก basin แล้วแต่คนตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งเป็นป่าสัก river basin โอเคก็ได้อีก layer หนึ่งแล้วนะครับออกมาเป็นป่าสักนะครับสีทึบหน่อย คราวนี้นะครับตอนนี้มี2 layer ที่เรามาคำนวณนะครับก็คือเราจะตัด นะครับข้อมูลอุตุเนี่ยนะครับคำสั่งที่ใช้นะครับกรณีนี้กรณีต้องการตัดเนี่ยเราไปที่ Vector Geoprocessing Tool นะครับจะมี tool พื้นฐานอยู่ครับ buffer เดี๋ยวผมค่อยสอนให้ buffer คืออะไร นะครับเอาคำสั่งแรกก่อนคลิปนะครับ สั่งคลิปก็คำสั่งง่ายๆนะครับก็คือดูจากตัวไดอะแกรมนะครับตัวของ QGIS เนี่ยมันจะมีรูปไดอะแกรมช่วยนะครับตัวอย่างคลิปก็คือการที่คุณมี2 layer แล้วมาซ้อนทับกันมันจะเอาส่วนที่มันซ้อน overlay กันทับกันดึงออกมานะครับเคสนี้เขาจะใส่ นะครับข้อมูลพื้นฐานแน่นอนผมต้องการตัดข้อมูลฝน สถานีกรมอุตุนะครับผมก็ใส่ข้อมูล TMD เข้าไปนะครับ overlay layer นะครับสิ่งที่ต้องการมาซ้อน overlay แน่นอนก็คือป่าสักถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการเซฟออกมาเลยก็ให้ตั้งผ่านได้เลยนะครับ create temporary layer กรณีที่คุณไม่ใส่อะไรเลยมันจะคำนวณทดลองก่อนมันยังไม่เซฟออกมานะครับกรณีที่คุณไม่แน่ใจผลลัพธ์ แต่ถ้าเกิดคุณแน่ใจแล้วก็ให้ไปที่ save to file เลย นะครับ ก็ตั้งเป็นสกุล .shape ได้เลยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อให้ไปชื่อใหม่ของคุณนะครับกรณีนี้ผมไม่ชัวร์ว่าถูกเปล่านะครับผมก็ยังไม่ใส่อะไรงั้นให้ create เป็น temporary layer ไปก่อน กด run ครับโอเคเห็นแล้ว เกิดเป็นปัญหาขึ้น no spatial โอเคครับรู้ละ ปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับโอเคคลิป เยอะที่เกิดขึ้น main basin น่าจะพิกัด ขอเช็คก่อนนะครับ projection เป็น 47 UTM เหมือนจะหาไม่เจอเช็คก่อน โอเค ไม่เกี่ยวสิ อ๋อโอเคผม ยังไม่ได้มันไม่ยอมคำนวณเพราะว่าผมยังไม่ได้เซฟ นะครับหยุดเซฟก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วขอโทษนะครับเมื่อกี้ยังไม่คำนวณเพราะว่าผมยัง edit มันอยู่นะครับขออภัยเอาใหม่ นะครับไปที่ Vector นะครับผมจะคลิปมันออกมานะครับข้อมูลที่ใส่เข้าไป TMD ถูกต้องแล้วข้อมูลจุดนะครับ ผมก็เอา ป่าสักพื้นที่ที่ต้องการ overlay ซ้อนเข้าไปตัดนะครับ ตัด กดคำนวณ นะครับ No special index exists เอาพุทออกนะลองเช็คกัน นะครับ โอเคก็ออกนะครับไหนน่าจะเกิดเป็นบั๊กอะไรมาโอเคนะครับ หลังจากคำนวณแล้วจะขึ้นชั้น layer ที่เป็นเครื่องหมาย IC แต่ว่ายังไม่ได้เซฟออก นะครับ ก็คลิปออกมาจุดก็ยังขึ้นมาทั้งหมดเดี๋ยวเขาเช็คเอาป่าสักมาซ้อนก่อนเนี่ยครับ มีสถานีอยู่ นะครับ เช็คนะครับ มีทั้งหมด 6 สถานีครับ ที่เราตัดมาเนี่ยครับคำสั่งแรกคลิป นะครับ กรณียังไม่เซฟนะครับ ถ้าเกิดคุณปิด โปรแกรม QGIS ไฟล์ก็จะหายไปเลยนะครับ ก็ export มันออกมาชัวร์แล้ว นะครับ ผมก็เซฟนะครับ เลือกเป็น ESI shape file โอเค เลือกได้หลายสกุลนะครับ ตอนนี้ผมออกเป็น shape file ก็จะเป็น TMD station นะครับ ของป่าสัก นะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ อันนี้คุณก็สามารถ remove มันออกได้นะครับ โอเคคำสั่งแรกจบไปแล้วนะครับ การคลิปมัน นะครับ คำสั่งที่2นะครับ กรณี intersect นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กรณีนี้ intersect นะครับ เดี๋ยวผมจะ อะไรดีเดี๋ยวคำสั่งนะครับ buffer ต้องใช้ข้อมูลแบบลายนะครับ ก็คือสร้างระยะนี้เหมาะกับ เดี๋ยว ไว้ก่อนดีกว่า นะครับ เอาเป็น intersection นะครับ intersection คำสั่งของมันก็คือเอาอะไร คราวนี้ intersection จะค่อนข้างซับซ้อนกว่าคลิปนิดนึงนะครับ คลิปคืออะไรที่มันซ้อนกัน ส่วนที่มันซ้อนกัน เห็นไหมครับ ตัวสี่เหลี่ยมกับวงกลม เดี๋ยวผมขอ ตัวอย่างนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไร ดูตัวอย่างเลย ก็เดี๋ยวผมจะ add layer เข้ามา 3 ลุ่มน้ำนะครับ ก็จะมี นะครับ วิธีสร้างลุ่มน้ำใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับ เปิด layer ที่คุณต้องการมา ตอนนี้ผม deselect ป่าสักก่อนนะครับผมจะดึงสร้างลุ่มน้ำมา 3 ลุ่มน้ำใหม่นะครับโขงตะวันออกเฉียงเหนือชีมูลนะครับ วิธีทำก็เหมือนเดิมนะครับ เลือกเป็นแบบ นะครับ จริงๆ โอเค ได้ select ผมเอา ชีก่อนนะครับ หนึ่งนะครับ น่าจะกด select feature โอเค นะครับ ก็ น่าจะค้าง โอเคครับ ไม่เป็นไรเลือกแบบดั้งเดิมก็ได้ ชีนะครับ ได้มาแล้ว ผมก็ export ไปนะครับ save selected layer นะครับ ตั้งชื่อออกไปนะครับ เป็นชีนี่ต้องระวังนะครับ จะเห็นไหมครับ อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดกดโอเคไปไม่ดีละ เพราะว่าตัว CIS ที่มันตั้งไว้เนี่ยพอดีผมทำหลายแผนที่นะครับ มันจะเซฟออกเป็น UTM Zone 47 อย่างที่เราเรียนกัน She Moon นะครับ layer ต่างๆที่อยู่ถัดจาก longitude 102 องศาเนี่ย มันจะใช้โซน 48 ไม่งั้นถ้าคุณ projection layer ผิด เวลามาซ้อนอะไร layer จะมีปัญหานะครับ เคสนี้ผม project เป็น lat long ดีกว่า ก็ใช้เป็น WGS 84 นะครับ ชัวร์กว่า ให้ออกมาเป็น lat long นะครับ กดโอเคนะครับ ผมก็ได้ลุ่มน้ำชีออกมาแล้วทำซ้ำอีก 2 ลุ่มนะครับ เห็นไหมครับ สร้าง layer มาใหม่แล้วอันนั้นล่วงหน้า อันนี้ผมสร้างมาบ้างแล้วนะครับ ผมก็จะ add ไปเลยนะครับ Moon ผมดึงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ 2 ตัวแล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะลอง intersect ของข้อมูลกันนะครับ ของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผม hide ตรงนี้ก่อนดีกว่า คุณจะงง น่าจะเอาชื่อ layer นี้ออก basin โอเครู้อยู่แล้ว โอเคนะครับ คราวนี้ผมมีลุ่มน้ำสองลุ่มนะครับ ชีกับมูล ผมจะลอง intersect ข้อมูลกันนะครับสถานีกรมอุตุกับสองลุ่มน้ำนี้จะเช็ค intersect <laughs> ขอไปนะครับ ก็ geoprocessing นะครับ intersection นะครับ เคสนี้นะครับ ก็เราจะใส่ input layer นะครับ ของข้อมูล ก็เราจะ intersect นะครับ ใส่เป็นข้อมูลกรมอุตุนะครับ ทั้ง 128 สถานีนะครับ จะเห็นไหมครับ projection ต่างกันแล้ว เวลาทำงานต้องระวังให้ดีนะครับตอนนี้ผมจะเอาลุ่มน้ำชีมูลดีกว่านะครับ สามารถ select แบบไฟล์ปกติก็ได้นะครับ หรือว่าจะลากเข้ามาหรือเลือก layer ที่อยู่ตรงด้านนะครับ layer ตรงนี้เนี่ยเข้ามา เดี๋ยวผมลอง intersect กันนะครับ จะต่างกันนะครับ เดี๋ยวลองดูข้อมูลที่ได้จากคลิปก่อนขออภัยผมรีบนิดนึงนะครับ ก็กลับไปดูข้อมูลป่า TMD นะครับ จะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการคลิปเนี่ยนะครับ โทษทีนะครับ TMD ป่าสัก River Basin จุดอ๋อผม hide remove ไปนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ ผมตัดไว้แล้ว น่าจะ ตั้งไว้อ๋อโอเค พอดีผมลบ layer ไป ทวนนะครับ สิ่งที่ผมคลิปไว้ นะครับ สถานีที่ป่าสัก นะครับป่าสัก ซูมก่อนนะครับป่าสัก การ clip output ออกมาก็คือจุดที่เราถูกตัดออกมา ข้อมูลก็จะมีเฉพาะ จุด นะครับ แต่บางครั้งเราอยากได้ข้อมูลทั้งในพื้นที่ป่าสักด้วย แล้วก็จุดด้วยนึกออกไหมครับ มีทั้งข้อมูล2อย่าง เมื่อกี้เราใช้คลิประหว่าง polygon กับจุด สิ่งอะไรที่ ตัดผ่าน นะครับ มันจะดึงแค่ layer เดียว แต่ intersection จะเอาทั้งหมดที่มันซ้อนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะ add นะครับ TMD ก็คือข้อมูลจุดนะครับ ทั้งหมด กับ สาระนะครับ จะลอง intersect กันของลุ่มน้ำชีนะครับ สีเทาเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่ามันต่างยังไงนะครับ ก็จะมี 1 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน วิธีใช้คำสั่งก็ไป geoprocessing นะครับ intersection นะครับ ข้อมูลเราไม่ใช้ป่าสัก เดี๋ยวตัด นะครับ ก็เลือก TMD นะครับ overlay layer เราใช้ลุ่มน้ำชี โอเค นะครับ คราวนี้มันเลือกให้ได้ว่าจะเก็บ อันไหนนะครับ แต่ก็เกิดเรา ไม่ edit อะไรเลยนะครับ มันจะเอาทั้ง all field เลย แต่เราจะเลือกตัดได้นะครับ ว่าจะเอามาให้อย่างผม ถ้าเกิดผมไม่มายุ่งตรงนี้นะครับ ไม่ติ๊กถูกเนี่ย มันจะตัดข้อมูลหมดเลย จะเห็นว่าข้อมูล TMD เนี่ยมันหลาย field หลายคอลัมน์เยอะมาก บางทีผมอาจสนใจแค่ lat long ชื่อสถานีนะครับ name province date เก็บ time แต่ข้อมูลไม่เอาไม่สน นะครับ เพราะเป็นข้อมูลของวันวันเดียว ผมต้องการข้อมูลแค่นี้ นะครับ ผมเลือกไป8 layer นะครับ overlay layer คือข้อมูลที่คุณต้องการจาก polygon ผมก็ต้องการแค่ เอามาหมดเลยแล้วกัน area ไม่ต้องนะครับ ผมต้องการว่าข้อมูลกรม อุตุที่อยู่ในลุ่มน้ำชี นะครับ ผมก็ลองดึงข้อมูลมาที่ต้องการ overlay กันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ยุ่งตรงนี้นะครับ ข้อมูลแต่ละ field ของแต่ละอันเนี่ยมันมาหมดนะครับ จะเยอะเกินไปบางครั้ง โอเค กด run เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลก็จะเกิดขึ้นละ intersection ผมลบออกให้หมดเลยนะครับ blind ออก ตอนนี้เห็นไหมครับ ก็จะมาแค่ intersection จุดก็ได้คล้ายๆกับคลิปครับ แต่ มาดูกัน ใน open attribute จะเห็นไหมครับ ข้อมูลมาแค่สิ่งที่เรา select ไว้เท่านั้น ไม่มาหมด คือคลิปเนี่ยมันเหมือนกับทำลวกๆตัดแล้วเอามาหมด intersection เราจะเลือก layer ที่เราต้องการได้ chopping ได้นะครับ นี่คือคำสั่งของ intersection นะครับ อีกคำสั่งหนึ่งที่ใช้บ่อยน่าจะเป็น merge นะครับ กรณีนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น case study ของน่าจะตัวเนี่ยครับ น่าสนใจ จะเห็นว่า 22 ลุ่มน้ำนะครับ ตามสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเสนอนะครับ จะเห็นว่าลุ่มน้ำบางกลุ่มสามารถรวมกันแล้วก็ไหลลงจุดออกจุดเดียวได้ อย่างเช่นลุ่มน้ำเจ้าพระยาใหญ่เห็นไหมครับอ๋อแป๊บนึงนะครับ จะเห็นว่าลุ่มน้ำปิงวังยมน่านรวมกับเจ้าพระยารวมกับป่าสักและไหลลงอ่าวไทย นี่ถือว่ากลุ่มหนึ่งได้นะครับ กลุ่มที่ลงโขงก็จะมีโขงเหนือโขงตะวันออกเฉียงเหนือชีมูลถูกไหมครับ ก็แยกเป็นกลุ่มหนึ่งได้ ก็เรียกกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ส่วนของตรงแม่น้ำแม่กลองก็ลงของมันนะครับ แยกกัน อย่างภาคใต้ก็จะมีหลายนะครับ เราก็สามารถแบ่งเป็นภาคใต้ที่ระบายน้ำฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งอันดามันได้ สามารถ merge กันได้นะครับ บางครั้งผมจะลอง merge นะครับสามลุ่มน้ำนะครับ ดูว่าหรือสี่ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ add layer moon ชีนะครับ แล้วก็พอดีผมดึงมาก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็คือ layer ของโขงน่าจะโขงแบบนึงนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็สร้างใหม่ก็ได้นะครับโอเค มีอยู่นะครับ North East โขงโอเค เห็นไหมครับ การเรียง ถ้าอย่างแบบนี้นะครับ ผมมีจุดอยู่บน Polygon แล้วก็อยู่บน Google Map แต่ถ้าเกิดคุณวางไม่ดีเอา Google Map อยู่บนนะครับ มันจะบังหมดเลย เห็นไหมครับ อยู่ที่ทักษะในการวางศิลปะนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่เราจะจุดอยู่บนสุด แล้วก็ตามด้วยเส้น แล้วก็ Polygon นะครับ แล้วก็ Base Map นะครับ ในการเรียง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ merge 3ลุ่มน้ำนี้นะครับ วิธีทำนะครับ รวมก็ไปที่ R vector นะครับ แล้วก็ไปที่ data เนี่ยครับ management tool นะครับ merge vector layer หรือบางครั้งถ้าเกิดคุณหาไม่เจอนะครับ ก็ไปตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ search หรือ search นะครับ merge นะครับ G E นะครับ ก็จะมีหลาย merge นะครับ merge แบบ raster ก็ได้ กรณีที่ใช้ตรงนี้น่าจะเป็นคนที่คล่องแล้วนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่คล่องก็ไปตรงนี้แถบด้านบนนะครับ ช่วยได้เสมอนะครับอันนี้ผมจะ merge vector layer นะครับเขาถามว่าจะ merge กี่อัน input ผมก็เลือก she นะครับ moon แล้วก็ north east โขงนะครับสามถ้าเกิด select all จะเอาทั้งหมดเลยไม่เอานะครับ โอเค select 3 input selected นะครับ อันนี้เป้าหมายของ CIS ก็คือพิกัดคุณต้องวางออกนะครับ ผมต้องการเป็นเนื่องจาก WGS 84 ก็ได้นะครับ หรือคุณจะเอาโซน UTM โซน 48 ก็ได้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ผมเอาแบบชัวร์สุดนะครับ กด merge นะครับ มันก็จะรวมให้มาเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นไฟล์สีชมพูนะครับ merge ลองเช็คดูนะครับ ผ่านจริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับ โอเคไม่วิธี remove บาง field ที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็นะครับ ไปที่ organize column นะครับ เสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นตัวคำสั่งขึ้นมาหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ ผมต้องการ move นะครับ นะครับ สามารถ delete ได้นะครับ edit โอเคนะครับ โอเค ยังไม่ edit ด้วย edit ได้นะครับ edit แล้วก็ delete field ผมก็ลบผ่านออกนะครับ โอเคนะครับจากนั้นก็ save ซะโอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เคลียร์ก่อน กดเครื่องหมายดินสอ โอเค เหมือนเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ออกมาเป็น shapefile นะครับ แค่เป็น layer ชั่วคราวนะครับ ข้อดีมัน โอเคนะครับผมก็ edit ได้ โอเค edit เหมือนเดิม ตั้งป้ายชื่อหน่อย single label เหมือนเดิมทวนนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ นี่คือ merge นะครับ merge ก็คือจะรวมนะครับ ปกติเป็นไฟล์หนึ่งนะครับ หรือ selected ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ บางครั้งคุณจะ select ตรงนี้เอานะครับ มันไปได้หลายทางครับ แล้วแต่ GIS มันเหมือนศิลปะนิดนึงนะครับคำสั่งหนึ่งนะครับ กรณีลดความซ้ำซ้อนเขาเรียกว่า dissolve นะครับ กรณีจะเห็นว่า layer เนี้ยมันสามารถหลอมรวมกันได้ บางครั้งคุณต้องการรวมมันเป็นให้เป็นหมวดหมู่นะครับคำสั่งนี้คือคำสั่ง dissolve นะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะรวม basin ทั้ง3 basin เนี่ยเป็น layer อันเดียวเลยนะครับ กรณีนี้เราไปที่ vector นะครับเราไปคำสั่ง dissolve นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็เลือก layer ที่ต้องการจะ merge นะครับ จริงๆเอา จริงๆเลือกแต่ละไฟล์มา merge ก็ได้นะครับไม่ใช่มา dissolve ก็ได้นะครับจะเห็นง่ายกว่าโอเคผมลอง ไม่เอา merge ผมจะเอา layer นี้เลยนะครับ North East Moon She เลยนะครับ มา dissolve นะครับลองดู dissolve นะครับ คราวนี้ผมเลือกไฟล์นะครับ กรณีนี้ผมจะ select นะครับ ไฟล์ทั้งหมด โอเคเอา merge เลยก็ได้ง่ายกว่านะครับโอเค ผมจะ merge dissolve มันนะครับ dissolve นะครับตัว layer merge ถามว่าจะ dissolve field ไหนนะครับไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับลองแบบง่ายๆเลย โอเคครับ เห็นไหมครับก็จะรวมหมดแล้วโทษนะครับผมเอาป้ายชื่อออกโอเคไหมครับ dissolve เป็นไฟล์ใหม่ พอกด attribute table open attribute table เนี่ย ถูกรวมไปเลยนะครับคุณสามารถ edit ชื่อใหม่ได้นะครับ แต่ผมก็จะ edit นะครับใช้เครื่องหมายปากกา พิมพ์ใหม่นะครับก็เป็น ลุ่มน้ำ นะครับ รวม ที่ไหลลงโค้ง แต่ต้องระวังนะครับบางที อยู่ที่การนะครับ นี่ก็ตัดออกบาง field ลบได้นะครับแล้วก็คำนวณใหม่ได้จริงๆอาจจะต้องคำนวณใหม่นะครับลงที่เอา ออก นะครับ คำนวณใหม่ โอเคนะครับถ้ากด save ตัวที่ นะครับ จะลองคำนวณพื้นที่กันนะครับ ว่ารวมทั้งหมดโขงเหนือ ขออภัยครับโขงตะวันออกเฉียงเหนือชีมูลมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนเดิมคำสั่งนะครับ Open Field Calculator Area นะครับ ตั้งเป็น ตารางกิโล นะครับ ทศนิยมตำแหน่งโอเคครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ geometry นะครับ geometry ต้อง add area ถูกต้องครับ double click นะครับคราวนี้มันเป็นหน่วยตารางเมตร เยอะเกินไปก็ต้องหารด้วย 1,000 คูณด้วย 1,000 นะครับแปลงหน่วย นะครับ โอเคก็จะประมาณ เยอะอยู่นะครับ เพราะประเทศไทยมันทั้งหมด 500,000 ตารางกิโลนะครับอันนี้ก็ไป 160,000 นะครับประมาณนี้ นี่ตัวอย่างของการ dissolve นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราใช้บ่อยนะครับก็คือการสร้างรูปเหลี่ยม Thiessen หรือว่าบางครั้งอีก field ต่างๆอื่นๆก็จะเรียกว่า Voronoi diagram นะครับ กรณีนี้เดี๋ยวผม ปิดปากกาก่อนนะครับ โอเค save นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างรูปเหลี่ยม Thiessen polygon นะครับของ เอาเป็น ทั้งประเทศเลยดีกว่าโอเคครับผม hide บาง layer ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใช้2 layer ก็คือลุ่มน้ำ22ลุ่มน้ำนะครับ กับอันนึงก็คือสถานีวัดเป็นเส้นนะครับผมจะสร้างรูปเหลี่ยม TSN ระหว่างสถานีทั้งประเทศเลย นะครับ วิธีทำนะครับให้ไปที่ Vector นะครับ แล้วก็ไปคำสั่ง geometry นะครับแล้วก็ Voronoi Polygon นะครับตัวนี้หรือ TSN Polygon อันเดียวกันนะครับกดเข้าไป คราวนี้มันให้ใส่สถานีที่เป็นจุดนะครับในการคำนวณแน่นอนผมก็ใส่เป็น TMD นะครับถามว่าคิด buffer ไหมหรือตัวขอบไหมไม่คิดนะครับลองคำนวณกันกด run นะครับก็จะได้ออกมานะครับคราวนี้ปัญหาว่ามันไปไม่สุดบางครั้งคุณอยากให้พื้นที่มันกินไปสุดโอเคเดี๋ยวผมลองปรับนิดนึงนะครับให้มันทึบให้มันโปร่งขึ้น20นะครับเห็นไหมครับ อิทธิพลของอันนี้ป่าสักเพชรบูรณ์ อันนี้เราก็ได้รูปเหลี่ยม TSN ออกมาแล้วนะครับ ส่วนกรณีที่คุณจะต้องอยากให้มัน TSN ไปไกลมากกว่านี้คุมทั้งประเทศนะครับเพราะงั้นเราต้อง edit อะไรนิดนึงนะครับ ก็เทคนิคมันมีอยู่นะครับก็เป็นที่ geometry tool อีกครั้งหนึ่งนะครับ Voronoi Polygon นะครับ แล้วก็เลือกเป็น percent buffer ให้มันขยายพื้นที่ออกไปนะครับนี่เทคนิคหนึ่งที่ต้องการขยายออกไปกรณีมีข้อมูล ส่วนใหญ่มันจะคำนวณถึงขอบสุดท้ายครับจุดที่อยู่ไกลที่สุดมันไม่ไปมากกว่านี้นะครับ ตามขอบ ไม่งั้นมันก็จะไปถึงเวียดนามไปถึงลาวนะครับมันจะคำนวณพื้นที่ที่มันเป็นไปได้นะครับ บางครั้งคุณต้องทำ buffer ไปนะครับ อีกตัว น่าจะโอเคน่าจะ union การรวมธรรมดานะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วการตัดการอะไรนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอประมาณนะครับ คลิปที่2ก็จะเป็นการคำนวณข้อมูลแบบ Vector นะครับแต่กรณีคุณต้องการทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องไปที่ตรงแถบนี้นะครับข้อมูลเยอะเหมือนกัน add point ต่างๆนะครับแต่เบื้องต้นก็จะมีตัด นะครับ การรวมการ merge นะครับที่ใช้บ่อย ก็สร้างรูปเหลี่ยม TSN นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับก็ใน part ที่2ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับต่อไปเป็น part ที่3เกี่ยวกับข้อมูล raster ครับ สวัสดีครับ